ปิดซีรีส์แล้วบ่ตุ้ย เขาเจ้าสิเฮ็ดวัดบ่นี่เดินนี่
ย่านแต่ว่ากลางโรงเรียนนี่
ป้าเห็นแล้วติ โรงเรียนหยังนั่น
ศูนย์ศิลปาชีพ
อ๋อจุลปทีป อู้ต้นไม้ข้างทางงามเว้ย
เลยว่าเขาขายเองก็บอกเขา โอ้ยบ่ให้ดีแล้วบอก อยู่เขียงไหน
หันมองป้าขายเห็ดนั่นบ้าน เลยบ้านขนาดใหญ่บ่แม่นบ่
อยู่ จ้ะก้อนที่เขาเสียงไหน
อ๋อ ยังปิ้งไก่บ่นี่
คน
<laughs> สามโลร้อย
สี่ร้อยร้อยว่า
อิหยังล่ะตุ้ย
เกี่ยวมังกร ว่าโรงแรม
แก้วมังกร อยากแต่บักทันน่ะ ลืมซื้อบักตูม
ตลาดเขาขายที่ไหน
บ่ตูมที่เขาเจ้าตากแห้งแหมสิเอามาต้ม ตูม พุทราจีนกับ กระเจี๊ยบสามอย่าง กินสิบห้ามื้อไปหาหมอแล้วมันก็ยังลดลงร้อยอยู่ ยังสองร้อย เมื่อไปหาหมอความดันลดคืนบ้าน ร้อยแปดสิบ ป้าเอ้าความดันคือขึ้นว่าซั่นหมอว่า บ่รู้แหล้วว่าซั่นดอกป้าก็บ่ได้เฮ็ดหยังเดะ นอนบ่หลับบ่กลางคืน มานอน จาก มานอนตื่นตี ตีหนึ่งครึ่งแล้วมาดูดเสมหะพ่อใหญ่ นี่เด้พาใหญ่แล้ว
ว่าเขาได้
อัน หัวแหลมจะหลอดกัน
เจ้าเจ้าเจ้าได้อยู่เมื่อไหร่มันรู้เขา
<laughs> อนุญาตบาทครับ พระใหญ่ โอ้หน้าเขางามหลายจ้ะพี่น้อง อำเภอเขื่องบ่ตุ้ย เขื่องในจ้า โอ้ยเวียนหัวเด้เบิ่งตั้งข้าง <laughs> เครื่องในเครื่องในพายใหญ่ สาธุสาธุพี่น้อง เพิ่นเดินเสียนพระแหลมจะรอด <laughs> คุณพระคุณเจ้า พระใหญ่
เขา ว่าคุยเขา ตำปูคุยด้วย
รักกันสะเทือนนั่นบ่ได้อยู่พุ่นอยู่ในกระเป๋าเอามาอยู่ เอามือจับมันก็เลยสะเทือน เลาะม่วนๆไปนำกันจ้ะพี่น้อง